ส่งงานครับ Accord G9 2.4 นะครับ ล้อ 18 ท่อเดิมนะฮะ คันนี้จูนเปลี่ยนน้ำมันนะครับ เป็นโซฮอล์95 นะฮะ ของเดิมจูนเป็น e20 ไว้นะครับ ก็ จูนเก็บให้ฟรีไม่คิดเงินนะฮะ ก็ตอนนี้ราคาน้ำมันเดือดนะฮะ น้ำมันที่ใช้และคุ้มที่สุดคือโซฮอล์95 นะครับ เพราะว่าได้ระยะกิโลมากสุดเลยนะฮะ ต่อหนึ่งถังเทียบกันนะครับ อ่ะ ไม่พูดถึงแบรนด์น้ำมันนะฮะ อันนั้นก็แล้วแต่ สะดวกใช้กันนะครับ โอเค ก็ อย่าง G9 2.4 นะฮะ มีเรื่องลิ้นหรี่แล้วก็เรื่องตัวสั่นเนาะ แก้ไปครบหมดแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะฮะ แล้วก็แปลก <laughs> รถที่รองรับ E85 ไม่อยากใช้ E85 กัน แต่รถที่ไม่รองรับ E85 อยากใช้ E85 กัน <laughs> โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค มา ก็ตาเร่งนะครับ speed test ล้อ 18 ท่อเดิมน้ำมันโซฮอล์95 นะครับปลดลิ้นหรี่ครบๆไป K24W โคตรลื่น โอ้ยเชี่ยมาโคตรดี130 ล้อ 18 ล้อเบ้าด้วยแหละ นี่ดึงแบบดึงต่อเนื่อง ไปดึงยาวๆ พอก่อน <laughs> โอเค อ่ะ ก็พี่จูนะครับ จูนกันแล้ว หรือจัดโปร 5,000 กันแล้ว หรืออะไรก็แล้วนะครับ ที่เคยจูนกับผม จูนเก็บฟรีนะครับ ไม่คิดเงินเพิ่มนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะ ออโต้ไป MT MT ไปออโต้หรือว่าติดตั้งเทอร์โบนะครับ แล้วก็ ปีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 นะครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนนะครับ service maintenance ไม่ได้รับนะฮะทำไม่เป็นนะครับ มีทีมช่างอยู่เสรีไทยนะครับ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ ไกลจัดๆเหนือสุดออกสุดใต้สุดนัดกันสัก3คันรวมกันสัก3คันผมไปแน่นอนครับ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน รีแมพ Honda ก็เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะฮะ โอเคส่งงานฮะ G9 2.4 นะครับจูนเปลี่ยนน้ำมันเป็นโซฮอล์95 นะครับขอบคุณครับ